การเจาะน้ำบาดาล การพัฒนาน้ำบาดาล การอุดกลบบ่อน้ำบาดาล การร้องทุกข์กล่าวโทษ และการเปรียบเทียบคดี ต้องดำเนินการโดยบุคลากรที่มีความรู้ ความเข้าใจในด้านวิชาการ และกฎหมายว่าด้วยน้ำบาดาล กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลจึงได้สนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการกำกับควบคุมการประกอบกิจการน้ำบาดาล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 โดยจัดฝึกอบรมและสัมมนาวิชาการให้แก่บุคลากรทางภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสิ้นกว่า 3,000 ราย เพื่ออนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป สำหรับในสัปดาห์หน้ารายการของเราจะพาไปรู้จักกับเรื่องโครงการศึกษาการใช้น้ำบาดาลอย่างมีประสิทธิภาพในภาคอุตสาหกรรม เพื่อการพัฒนาและอนุรักษ์น้ำบาดาลที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลห้ามพลาดนะครับ